แล้วอะไรทำให้ครูบาถึงศรัทธาในพระอาจารย์ว่า ทางนี้แหละจะช่วยครูบาได้ครับครูบามั่นใจได้ยังไงว่าทำตามแล้วจะดี
บ่ดีจั่งใดเนาะ ครูบาเคยบ้าเนาะ
ครับ
จะมาเฮ็ดนำเพิ่นนี่มันหายบ้าได้จั่งใดซั้นน่ะเอ้า
ครับ อ๋อ
<laughs>
เฮ็ดตามแล้วมันหายได้จริง
ใช่
แล้วครับ
นมัสการครูบาโต้ครับแล้วก็สวัสดีญาติธรรมทางบ้านนะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมหมอสองนะครับเดี๋ยวจะเป็นรายการสัมภาษณ์พิเศษครูบาโต้นะครับซึ่ง เคยบวชเณรกับพระอาจารย์ตะวันที่นี่นะครับแต่ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านแนะนำตัวหน่อยครับว่าเป็นยังไงมายังไงชื่ออะไรภูมิลำเนาเดิมอาชีพเดิมก่อนที่จะมาบวช
ว่าก็เป็นคนจังหวัดอุดรแล้วนะ
ครับ
ก็แต่ก่อนก็ทำไร่ ทำสวนเลยพ่อกับแม่
ครับ
แล้วทีนี้ มัน ติดยาเลย
อายุเท่าไหร่ครับตอนนั้นที่
14 15เนี่ย
ประมาณม.2 ม.3 ได้ไหม ประมาณม.3 ครับ แล้วทีนี้พอติดยาแล้วก็เลย
เสียคนเลยทีนี้
เสียคนเลยคือสมัยก่อนแปลว่าเกเรมาก เกเรตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็14แหละ
14อะครับ ก็คือพอจะเล่าวีรกรรม ได้ไหมครับว่าทำอะไรมาบ้างที่ ครูบา ทำตอนนั้นแล้วก็ทำไปเพราะอะไร
ติดยาก็ ไปกับเพื่อนเนาะ
ครับ
แถวภาคอีสานแถวอะไรนี่เขา ไปหากินอ่ะ
ครับ
ทีนี้ชวนกันไป ชวนไปแล้วก็ ทำยังไงอ่ะจะ ไม่ให้มันนอนอย่างเงี้ยหากินทั้งคืนอย่างเงี้ย ก็เลย
อ๋อ
หายามาช่วยไง
ครับ ก็คือเหมือนช่วยให้มีกำลังในการทำงานในการหากินมากขึ้น แล้วก็จุดประสงค์เจตนาแรกจริงไม่ได้ตั้งใจจะเกเร หรือว่า <laughs> ยังไงครับ ก็คือ
ก็มันไปกับเพื่อนเนาะเพื่อนพาทำเราก็ไหลตามเขาไปนะ
ครับ ครับ
ไหลตามเขาไป เขาพาเล่นยาก็เล่นกับเขา
ครับ
เขาพาไปไหนก็ไปไปตีกันก็ไปอย่างเงี้ย
ครับ
ไปทุกที่
ครับ ตีส่วนใหญ่ชนะหรือแพ้ครับ
ส่วนมากจะวิ่ง <laughs> ส่วนมากจะวิ่ง
<laughs> เออ ส่วนมากเขามีพวกมากกว่าอย่างนี้นะครับแล้วจริงๆโดยเนื้อแท้ของครูบาก็ไม่ได้อยากจะบวก มากมายอะไร
ไม่ได้อยากจะบวชเลย
แค่ตามกับกระแสสังคมในบริบทแวดล้อมตอนนั้นไปเฉยๆครับ แล้วทีนี้ขอย้อนไปช่วงที่ติดยาเลยแล้วกันนะครับช่วงนั้นคือความรู้สึกที่ได้เสพมันเป็นยังไงทำไมเราถึงเสพต่อในเมื่อเราพอจะรู้อยู่ว่ามันก็ไม่ดีนะครับ
ก็มัน ใจตัวเองนี่แหละ
ครับ
มันห้ามไม่ได้หรอก ถ้าอยู่ทั้งโลกนะ
ครับ
ยังไงมันก็ไหลไปตามเขาอยู่ดี
ครับ
ยาเสพติด
แล้วระหว่างที่ใช้มันแฮปปี้มันมีความสุขเหรอครับครูบา ช่วงที่ใช้ยา
มันก็ แบบมีความสุขนะ
มันดีดมันดีด <laughs> มันดีด
มันดีดมันดีดมันดีดนะ
คือมัน พออธิบายความรู้สึกตอนนั้นให้ผู้ชมญาติธรรมทางบ้านฟังได้ไหมครับว่า ตอนติดยามันทำไมถึงติดก็เลยอยากรู้ว่ามันมีความสุขยังไง อธิบายออกมาได้ไหมครับ
มันอธิบายไม่ได้หรอก ถ้าอยากรู้ต้องลอง <laughs> ถ้าอยากรู้ต้องลอง
<laughs> ก็ครับแต่ก็คือว่าเหมือนคล้ายๆกับว่าพอมันใช้ไปหนึ่งครั้งมันก็เลยติดใจเนาะว่าพอกลับมาใช้อีกแล้วมันก็กลับมามีความ สุขเหมือนเดิม ก็เลยใช้มาเรื่อยๆแหละครับตอนนั้น
ใช่เรื่อยๆเรื่อยๆมาเลย
แล้วมีความคิดอยากจะเลิกบ้างไหมครับ
ก็ มี
ครับ
ตอนที่มันเริ่มแบบออกอาการแล้วหลอนแล้วนะ
หลอน ครับ
หลอนเสียง ว่าเขา จะมาฆ่าเราอย่างเงี้ย ก็หลอนนะ แล้วทีเนี้ย ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูจะเลิกว่างั้น
ครับ
พอหมดฤทธิ์ยามันก็ หายหลอน แล้วทีนี้ก็เอาใหม่
เอาอีก <laughs> คือยังคล้ายๆว่ามันยังไม่เข็ด
เอาอีก ใช่มันยังไม่เข็ด
ครับ
จนกระทั่ง แบบ ไม่ไหวอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจเนี่ย
ครับ
ไปอยู่กับพระอาจารย์
แล้วตอนนั้นที่ คำว่าไม่ไหวของครูบาเนี่ยคือสุขภาพมันไม่ไหวหรือมันหลอนไม่ไหว
มันทางใจเรานี่แหละมันเริ่มไม่ไหวแล้วความคิดเราเยอะมากตอนนั้น
ครับ
ว่าเขาจะมาฆ่าเราอย่างงู้นอย่างนี้เขาวางแผนอย่างเงี้ย
ครับ
มันเริ่มไปแล้วแล้วทีนี้ก็ ไม่ไหวแล้วหาที่อยู่แล้ว
ครับ
พอมาอยู่วัดก็ยังไม่หายนะ
ครับ
ยังไม่หายเลย
แล้วก่อนหน้าที่จะมาอยู่กับพระอาจารย์นะครับครูบารู้ได้ยังไงว่าต้องหนีคล้ายๆว่าต้องจัดการตัวเองโดยไปในทิศทางไหนครับทำไมถึงตัดสินใจมาเจอพระอาจารย์รู้จักกับพระอาจารย์ตะวันได้ยังไงครับ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องว่ารู้จักกับพระอาจารย์ได้ไงเนาะคือแต่ก่อนน่ะ ที่ท่านอยู่ถ้ำลำผาเนาะ
ครับ
ท่านไปอยู่แล้วทีนี้ก็เอาครูบาพลหรือ ตาครูบาเนี่ย
ครับ
บ้าน เขาขึ้นไปขุดถ้ำช่วย
ช่วยพระอาจารย์ตะวัน
ใช่
ครับ
ขึ้นไปขุดถ้ำให้ แล้วทีเนี้ย เขาเลยมาเรียกครูบาไปด้วย
ครับ
ไปช่วยขุดถ้ำหน่อยว่างั้น ก็เลยไปช่วยกัน ขุดถ้ำขุดอะไรนี่แหละ พอขุดถ้ำเสร็จ ก็เลยไป ทำงานที่กรุงเทพ ไปเป็นรปภ.นี่แหละ
ครับ
ที่กรุงเทพ ก็ กลับมาก็มาบวชกับท่านนะตอนอายุ19ถ้าจำไม่ผิดนะบวชเป็นเณรตอนอายุ19
อ๋อ เป็นเณรตอนอายุ19เพราะว่าเณรนี่เขาตัดที่20ใช่ไหมครับถึงเป็นพระ
ใช่ใช่
อ๋อครับ แล้ว จุดเปลี่ยน แบบ แตกหักเลยที่ทำให้รู้สึกว่าเราจะมา บวชในสมณะเพศนะครับครูบา ตอนนั้นก็คือเรื่องยาเสพติดอย่างเดียวเหรอครับไม่มีความทุกข์อื่นในชีวิตเหรอครับ
แล้วรอบหลังมาเนี่ย ที่มาบวชเป็นพระนี่ แล้วไม่ได้อยากบวชนะ
ครับ
ไปทำงานช่วยท่านอยู่ที่ทุ่งรวงทองอ่ะ
ครับ
ทำงานประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละมั้งทำกุฏิประมาณ 4-5 หลังนี่แหละ
ครับ
ท่านก็เลยวางแผน ท่านก็เลยแบบ หาวันให้นะ
ครับ
หาวันบวชให้เสร็จแล้วเราค่อยมาบอกครูบา
ครับ
ถ้าบวชวันนี้นะอย่างเงี้ย
อ่า
จับคือแบบจับจูดเลยนะ
ครับ
จับจูดเอาเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยได้บวชก็เลยยาวมาเลยทีเนี้ย
ผม อ๋อ พอดีผมทราบมาว่าครูบาเป็นพี่ชายของครูบาเต้ถูกใช่ไหมครับ แล้วครูบาเต้บวชตั้งแต่สมัยเป็นเณร ถ้าเทียบช่วงเวลากันเนี่ยช่วงเวลานั้นครูบาโต้หรือเอ้ยเณรโต้หรือเณรเต้ที่ในสมัยนั้นนะครับที่บวชก่อนกันครับ
ไอ้ครูบาเต้ตอนบวชเป็นเณร
ครับ
แกน่ะไปบวชอยู่ขอนแก่น
ครับ
แล้วทีนี้ครูบาก็บวชอยู่กับพระอาจารย์ตะวันนั่นแหละ
อ๋อครับ
ว่าแกเป็นบวชวันนี้ใช่ไหมบวชอยู่ที่ขอนแก่นบวชวันนี้ ครูบาก็ บวช พรุ่งนี้อย่างเงี้ย
ครับ
บวชมา แกก็เลยบอกว่า แกอยู่นู่นไม่ไหวนะ ไม่ไหวเลยยังไงนี่แหละ แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันที่ถ้ำลำผา
ครับ
กับพระอาจารย์ตะวันนั่นแหละ ตอนเป็นเณร
อืม ครับ แล้วครูบามีประสบการณ์ในก่อนที่จะมาบวชที่อยากจะแชร์เพื่อเป็นธรรมทานให้กับเผื่อมีญาติธรรมบางท่านที่มีประสบการณ์คล้ายๆกันจะเห็นแล้วอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเป็นประโยชน์ต่อเขาพอจะมีอะไรแนะนำไหมครับในประสบการณ์ทางโลกของครูบาครับ
นี่แหละก็อยู่ให้เห็นอยู่
ครับ
<laughs> ไม่ต้องแนะนำครูบาไม่มีอะไรแนะนำ
ครับ ก็คือให้เห็นว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาจะผ่านการ เสพยาเสพติดแล้วก็ติดยาเนาะแล้วก็เหมือนกับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเกิดความทุกข์ในใจขึ้นเพราะว่าได้ มีความคิดที่มันหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลานะครับก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่หักเหทำให้ ครูบาได้มาบวชในสมณเพศนะครับแล้วก็ อีกเรื่องนึงที่ครูบาเจอมาก็คือเรื่อง ความทุกข์อย่างอื่นทางกายภาพมีไหมครับ
ทุกแบบไหน
นอกยาเสพติดไม่ได้ให้ผลทางกายภาพเลยครับ
มี
ทางร่างกายครับครูบา
มี
พอจะแชร์ประสบการณ์ได้ไหมครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างที่ครูบารู้สึกว่ามันทรมาน
พวกเส้นเอ็นพวกอะไรเรานี่แหละ
มันไม่ได้
กรรมนะมันเก่งตัวนะ
ครับ
พวกเล่นยานี่มันจะเก่ง
ครับ
เก่งหมดเลยเก่งไปทั้งตัว พวกเล่นยา
คล้ายๆปฏิบัติธรรมแล้วตึงเกินไปหรือเปล่าครับ
คล้ายๆคล้ายๆกันตึงแล้วรั่วทีเนี้ย
<laughs>
ตึงเกินไปตึงแล้วรั่ว
ตึงแล้วหรือ อ๋อ พอจะอนุมานเป็นแบบนั้นได้นะ
ประมาณนั้นแหละ
ครับเพราะฉะนั้นข้อคิดก็คืออย่าเคร่งจนเกินไป ไม่ใช่
<coughs> อย่าตึงเกินไปนะ
อย่าตึงเกินไป ครับ โอเคก็คิดว่าประสบการณ์ทางโลกที่แชร์ก็พอสมควรแล้วนะครับทีนี้อยากจะให้เล่า ประสบการณ์หลังเข้ามาบวชอยู่กับพระอาจารย์ตะวันครับ ครูบาได้พบเจอประสบการณ์อย่างไรบ้างครับ
เรื่องประสบการณ์นี้ต้องเอาแบบ ไหนๆก็จะออกพรรษาแล้วเนาะ
ครับ
พวกอยากสึกอ่ะ
ครับ
อยากสึก ออกพรรษานี่มาบวชบ่ บวช3 เดือนนั่นสิ ไหนๆก็จะออกพรรษาแล้วก็ตั้งใจเอาแล้ว เหลืออีกบ่กี่มื้อ
ครับ
ตั้งใจเอา ให้มันเต็มที่โลดก่อนจะออกพรรษา
ครับ
ให้มันหายไปพุ่นละ อยากสึกนะ
ครับ
หายไป ครูบานี่ก็อยาก ที่ว่าอยากสึกนี่บ่ต้องห่วงล่ะอันที่ว่าอยากสึกนี่ วางแผนสารพัดแหละ
ตอนที่บวชใหม่ๆก็คือวางแผนสารพัดที่จะสึก
พรรษาแรก พอออกพรรษาปุ๊บนี่เอาละวางแผน จอมวางแผนตั่ว
<laughs> อ๋อ ครับ
เดี๋ยวสิไปช่วยพ่อช่วยแม่เฮ็ดงานแหน่
ครับ
พ่อแม่ จั่งซั้นจั่งซี้แหน่ หลายอย่าง ที่มันหลอกเรา
คือมันคิดในทางที่ดี
เพื่อสิให้เราออกไป
ว่าออกไปจะช่วยพ่อแม่นี่คือเหตุผลในทางที่ดี
ออกไปบ่ทันได้พอมื้อหรือสองมื้อแล้วหัวตีดินคือเก่าพวกนี้
<laughs>
<laughs> คือเก่า
ครับ แล้วจุดเปลี่ยนที่พอครูบามาบวชนะครับชีวิตมันดีขึ้นยังไงบ้างพอจะแชร์ได้ไหมครับว่ามันค่อยๆดีขึ้นตอนไหนอะไรยังไง
ก็ดีขึ้นนะ
ครับ
ช่วงพรรษา2-3มานี่ก็ดีขึ้นอยู่
ครับ
ถือว่าเป็นคนจักหน่อยอยู่เอ้า
เป็นคนสักหน่อย ก็คือคล้ายๆว่ามันพออยู่ได้มากขึ้นถ้าเทียบ กับก่อนหน้านี้ที่มันรู้สึกว่าต้อง ทำนู่นทำนี่ตลอด ใช่ไหมครับ อ๋อ แล้วพอจะแชร์ประสบการณ์การภาวนาได้ด้วยไหมครับครูบา ว่าครูบาใช้ กรรมฐานอะไรภาวนายังไงอย่างเงี้ยครับ
ส่วนมาก <coughs> ครูบาก็เบิ่งลมหายใจเจ้าของนี่ล่ะ
ครับ
นั่งก็เบิ่งลมหายใจเจ้าของหายใจเข้าพุทหายใจออกโธส่ำนี้ล่ะ เวลานั่งนะ
ครับ
เวลาย่างจงกรมนี่เราก็ขาขวาพุทขาซ้ายโธ เอาอยู่หั้นล่ะ ทุกอิริยาบถน่ะเราเป็นการภาวนาเบิด
ครับ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนครูบาก็อยู่กับลม ครับ แล้ว มันเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในใจ ของครูบาไหมครับทำไมอะไรถึงให้ทำความเพียรแบบนี้ได้ตลอดเราก็ต้องมั่นใจสิว่าเป็นของดีเราถึงได้ทำความเพียรตลอดเวลา มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมครับ
มันก็ดีขึ้นนะไอ้เรื่องที่ว่าทุกข์จากทุกข์แรงๆนี่
ครับ
มันก็พอรู้เรื่องอยู่จักหน่อย
ครับ
เว้าหลายบ่ได้
เว้าหลายบ่ได้
ครูบาเป็นคนเว้าบ่เก่งปานใดดอก
<laughs> ครับ อ๋อ
ครูบาครับ
ครับ
พอดีอยากถามครับ พอดีว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นเล่าไว้ว่า กรรมใดก็ช่างที่เราได้สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย มันย่อมได้รับผลแม่นบ่ครับ ทีนี้ ผมก็อยากรู้ว่าตอนที่ครูบามาบวชแล้วเนี่ย ยาเสพติดนี่มันนำมาหลอกมาหลอนครูบาบ่ครับ
มี
มันเป็นจั่งใดครับ แชร์ประสบการณ์ได้บ่ครับ
มันมีมามันแบบ ที่เราเคยไปนำหมู่อะนะแบบเคยไปนำรุ่นพี่หรือหยังก็ตาม เรื่องยาเรื่องหยังนี่ไปกับเขา แล้วทีนี้สัญญาตัวนั้นมันปลุกขึ้นมานะว่าปุ๊บ มึงก็ไปคักโพดเนาะ ก็เที่ยเขาฆ่ามึงตายอะเด้ ว่าซั่นว่า ว่า เดี๋ยวมันมาเห็นตอนบวชนี่แหละ ตอนที่เฮาอยู่มันเพลินไปหลงไปนำเขาอะนะ
ครับ
หลงไปนำเขา เขาพาไปอิหยังไปเบิด ตัวเท่าไป ไปเบิด โทรมาหา 6 ทุ่ม ตี 1 ตี 2 ไปอย่างเดียว บ่รู้ว่าเขาสิฆ่าทิ่มบ่นะ
อืม
เฮาก็บ่รู้คือกัน เฮาไปอิหยัง เลี้ยงหลอนเลี้ยงหยังอยู่ โอ้ย บ่ต้องสืบดอก พรรษาแรกพรรษาสอง เอาบ่คืน จนเฮามาภาวนานี่แหละ เฮาภาวนา ที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้า อยู่กับลมหายใจเฮาเด้อนะ มันก็ดีขึ้นละ เท่าซุมื้อนี้แหละ
ครับ ทุกวันนี้ยังมีความรู้สึกหวาดระแวงแบบนั้นแบบเดิมอยู่ไหมครับครูบา
บ่ มี
บ่มีก็คือเหมือนถ้า คล้ายๆว่าที่พี่ต้อมถามก็คือคล้ายๆว่ากรรมให้ผล จนหมดแล้วมันก็ไม่ได้มารบกวนเราอีก อย่างนี้หรือเปล่าครับในทางใจ ครับ
ต้องชดใช้เบิดนั่นล่ะ กรรม
ครับ
ครูบาครับ แล้วตอนครูบาสู้กับกรรมตัวนี้เนี่ย มันสู้จั่งใด มันมีหลักแบบว่า ที่แรกนี่คนทุกคนนี่เราจะบ่เชื่อหรอกว่า ทางที่ครูบาอาจารย์ชี้เนี่ย มันเป็นทางที่เราออกจากทุกข์ได้อีหลีนะ แต่ว่าพอมันมาเจอทุกข์นี่ มันมีหลักตัวใดขึ้นมาให้เรามาเห็นคักคักว่า โอ้ เราต้องเดินทางนี้แหละ มันจั่งจะ ให้เราหายทุกข์ได้
ก็มันทุกข์เนาะ ทางที่ครูบาอาจารย์พาย่าง เราก็ย่างอะ เพิ่นไปก่อนเรา เพิ่น ออกจากตัวนี้แล้วหั้นนะ เราก็ต้องเฮ็ดนำเพิ่น
ครับ
นะ เพิ่นพาย่างแล้ว
ครับ
เราก็ต้องย่างนำเพิ่นไป เฮ็ดไปนำเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นพาเฮ็ดหยัง
แล้วอะไรทำให้ครูบาถึงศรัทธาในพระอาจารย์ว่า ทางนี้แหละจะช่วยครูบาได้ครับครูบามั่นใจได้ยังไงว่า ทำตามแล้วจะดี ครับ
บ่ดีจั่งใดเนาะ ครูบาเคยบ้าเนาะ
ครับ
จะมาเฮ็ดนำเพิ่นนี่ มันหายบ้าได้จั่งใดซั้นน่ะ เอ้า
ครับ อ๋อ
<laughs>
เฮ็ดตามแล้วมันหายได้จริง
ใช่
ครับ ก็เลยมั่นใจครับพี่ต้อม ครับ มีคำถามจากญาติธรรมไหมครับ
ครูบาครับ ครูบาอยู่กับพระอาจารย์เนี่ย ตั้งแต่แรกแรกแม่นบ่ครับ ทีนี้มีญาติธรรม ถามว่า แต่ก่อนนี่พระอาจารย์ดุบ่ครับ
เพิ่นก็ บ่ดุนะ แต่เพิ่นบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าปานใด เพิ่นสิเป็นคนบ่ค่อยเว้า เงียบเงียบ คนไปถามเพิ่นก็ค่อยตอบ บ่ถามเพิ่นก็บ่เว้า เงียบ เพราะเรื่องเณรคือกันล่ะเณรพระ ก็ต้อง ศึกษา ธรรมวินัยของเจ้าของเนาะ แต่ก่อนครูบาก็บวชเป็นเณรกับเพิ่น ที่โอวัลตินอิหยังก็ตามโอวัลติน ซุม ไอ้ หลังเที่ยงมาแล้วฉันบ่ได้เดะต้องถามเพิ่นเพิ่นบ่ให้ฉันเลยว่าต่อไป บ่ให้กิน ของพวกนี้ แบบเคร่งคัก
<laughs> เคร่งครัดหนักเลยนะครับ
แม่น
ใช่
เพิ่นเป็นคนเคร่งเดะแต่ก่อน
ครับ
แต่เพิ่นก็สิมาเบิ่งหั้นล่ะว่าเคร่งเกินไปก็ คนนี่น่าสิอยู่นำบ่ได้ดอกมึงทรง
ครับ เหมือนกับว่าตอนหลังท่านก็เห็นว่าเคร่งเกินไปลูกศิษย์ก็อยู่ไม่ได้หลายคน
เออ
ก็เลยปรับ จูนให้เหมาะกับอินทรีย์คนยุคนี้ใช่ไหมครับ
เรื่องพระคือกันล่ะบวชมาก็ต้อง
ครับ
มาศึกษาธรรมวินัยของเจ้าของข้อวัตรข้อปฏิบัติของเจ้าของ มาอยู่นำครูบาอาจารย์แล้ว ควรเฮ็ดอันใดควรเฮ็ด ก็เฮ็ดไปนำรุ่นพี่เขา ปัดกวาด อิหยังนี่ก็ต้องเฮ็ดเดะ มันบ่เฮ็ด แม่นบ่
แม่น โอเค ทีนี้ทางพี่ต้อมถามกันครับ
ครูบาครับ ตอนที่ ครูบา อดอาหารหรือว่าที่เพิ่นว่าบ่ให้ฉันอันนี้หลังเที่ยงเนี่ย มันเป็นทุกข์บ่ครับ
มันก็ทุกข์นะ อยากหั้นแหล้วเนาะ
ครับ
ทางเที่ยงไป คนเคย กินข้าวสามคาบไป มากินคาบเดียวโอ้ ทรมาน บอกอยู่นำเพิ่นแต่ก่อนก็ หลังเที่ยงมาก็ได้กินแค่น้ำเปล่าเนาะ
ครับ
มาอยู่นี่ก็สะดวกสบายหลาย สำบาย จนลืมว่าเถาะไป <laughs> ว่าเจ้าของมาเฮ็ดหยังหั้นนะ
ครับ
สำบายเกินไป
ก็ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตครูบาแชร์ประสบการณ์ ในการอยู่ที่สำนักสงฆ์ถ้ำแจ้ง เลยแล้วกันครับ พอมาที่นี่แล้ว ประสบการณ์เป็นยังไงบ้างที่ครูบารู้สึกว่าอยากแชร์ มีการแบบ ชีวิตมีความเสี่ยงอะไรบ้างครับ
บ่มีเสียง
<laughs> พอดีว่าเมื่อวานผม ทราบมาว่าครูบา
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ไปเจอความเสี่ยงมา
อ๋อ
ครับที่มีที่นี่ต้องใครชวนขึ้นรถต้องระมัดระวังอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
<laughs> ก็ต้องระวังเอาแล้วเนาะผู้ใดชวนขึ้นไปก็ไปนำบ่ได้เด้เนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ
ครับครูบาครับ มื้อนี้ก่อนจากกันไป อยากจะขอข้อคิด หรือว่า แนะนำญาติธรรมหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาสักเล็กน้อยครับพระครูบาครับ
คิดบ่ติ จักสิเว้าหยังล่ะไอ้ต้อม บ่มีแนวเว้าเลยคือว่า
ครับถ้าอย่างนั้น ผมอยากจะทราบแทนเผื่อญาติธรรมที่คล้ายๆว่าอยากจะมาบวช แบบครูบาอยากให้ครูบาแชร์ วัดปฏิบัติที่นี่หน่อยว่าตื่นนอนมาทำอะไรบ้างในส่วนตัวของครูบาเองเพราะจริงๆผมเห็นว่าพระแต่ละรูปก็มีวัดปฏิบัติส่วนรวมที่เหมือนกันอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็มีส่วนตัวที่ว่าใครถนัดอะไรก็จะไปทำในด้านนั้นทั้งการภาวนาแล้วก็ในแง่ของการ ช่วยงานที่วัดนะครับครูบา ขออนุญาตครับ
ก็มันมี LINE กลุ่มอยู่หั้นเดะ
ครับ
เขาชวนกันไป
ครับ
เรื่องข้อวัตรข้อปฏิบัติมันก็มีอยู่
ครับ
เพิ่นก็เฮ็ด ตัวหนังสือไว้อยู่
ครับ
ว่าควรตื่นตีใดนะตื่นตี 3เราก็ตื่นตี 3มาทำวัตรตี
ครับ
4ก็มาทำวัตรนำเขา ตี 4ตี
ครับ
5ก็จัดอาสนะ 6 โมงก็พร้อมบิณฑบาตนะ
ครับ
บ่มีหยังหลายดอก
แล้วถ้าครูบาอยากจะแนะนำญาติธรรมที่ใจลังเลว่า อยากจะบวชดีหรือไม่บวชดีอะครับครูบาจะแนะนำยังไงดีครับ
อย่าลังเล อย่าลังเลคันอยากบวชก็มาโลด มาเลยอย่าไปลังเลว่า ไปดีบ่น้อติดนั่นอยู่ติดนี่อยู่จั่งซี้มาเลย มาโลดมาบวช
ครับ
อยู่กับครูบาอาจารย์
ใช่ครับฟังครูบาโต้ก็บอกว่ามาเลยมาเลยมาอยู่กับครูบาอาจารย์ นะครับก็ แปลว่า ถ้าเกิดว่ามาอยู่ครูบาโต้ดูแลให้ได้ด้วยใช่ไหมครับ
พู้นแหล้วครูอาจารย์พู้นแหล้ว
<laughs> อ๋อแต่ชวนยุไงยุต้องรับทำกรรมอันใดไว้ต้องรับผิดชอบด้วยนะท่าน
<laughs>
ยุ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาโลด ครับโอเค
โอเคครับหมอสอง
ครับ ครับ
รีบๆนะครับ
<laughs> พี่ต้อมมีคำถามจากญาติธรรมไหมครับ
ไม่มีนะครับ
ครับ ครับ
หมอสองปิดรายการก็ได้นะครับ
ครับ ก็ แล้วถ้าสมมติว่านอกจากพระอาจารย์ตะวันแล้วครูบาอาจารย์ที่นี่ตอนนี้ก็มีพระอาจารย์เป็ดท่านมาช่วยสอนอยู่ครูบา มีอะไรจะ <laughs> คล้ายๆกับว่า ฝากญาติธรรมเรื่องพระอาจารย์เป็ดบ้างไหมครับ
ก็ไปฟังเบิ่ง
ครับ
ไปฟังดู
ครับงั้นก็น่าจะเป็นเวลาสมควรแล้วเนาะพี่ต้อมเนาะเพราะว่าคำถามก็ครบทุกประเด็นที่คล้ายๆกับว่าจะเป็นประสบการณ์ให้กับ ทางญาติธรรมทางบ้านได้เรียกว่าเป็นประโยชน์ ในการอาจจะคล้ายๆว่าระลึกมาถึงเหตุการณ์ของตัวเองหรืออาจจะเป็นจุดฉุกคิดที่เขาได้ฟังเทปของครูบาแล้วก็คล้ายๆกับว่าตัดสินใจพรุ่งนี้เลยเดี๋ยวขนของมาหมดมาเบิดมาทำแจ้งเลย
ขนมาให้เบิด <laughs>
ขนมาให้เบิด
ครูบาก็บ่ฝากอิหยังหลายดอกฝาก
ครับ
พระเฮานี่แหละ
ครับ
พระที่บวชมา ว่า3 เดือนสิสึกนี่ก่อนจะออกพรรษานี่
ครับ
มันเหลือบ่กี่มื้อ ก็เฮ็ดเอาเพียรเอา ก็เที่ยมันพลิกหน้ามือเป็นหลังมือจั่งซี้ ก็เที่ยมันอยู่ได้ อย่าเผลอเลอตนคักหลาย บวชมาแล้ว
ครับ
เฮ็ดเอาอีกบ่กี่มื้อหนึ่ง
สาธุ โอเคครับก็คิดว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นเวลาอันสมควรแล้วนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณพระครูบานะครับแล้วก็ กราบนมัสการครูบานะครับแล้วก็สวัสดีญาติธรรมทางบ้านนะครับวันนี้ก็ลากันไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดี
สาธุ